สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่คุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำวันพฤหัสบดีที่ หนึ่ง มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ค่ะ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกสำหรับวันนี้ค่ะ ประชาชนชาวจังหวัดจันทบุรีร่วมทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในเทศกาลวันปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัวค่ะ ช่วงเช้าที่ผ่านมาที่บริเวณพระบรมราชานุสาวรีย์สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช อำเภอเมืองจันทบุรี นายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีพร้อมด้วยนางรัชนีลอยฟ้านายกเหล่ากาชาดจังหวัดจันทบุรีได้นำหัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน พ่อค้าประชาชน ร่วมพิธีทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้งแด่พระภิกษุสงฆ์จำนวน สามร้อย รูป เพื่อความเป็นสิริมงคลในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยมีนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีเป็นประธานจุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัยก่อนที่พระสงฆ์จะเริ่มพิธีการ นอกจากนั้นนายสามารถลอยฟ้าผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวอวยพรปีใหม่ให้กับประชาชนชาวจันทบุรี และน้อมนำพระราชดำรัสพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมาปฏิบัติ เพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินชีวิตเนื่องในวันขึ้นปีใหม่สำหรับพิธีทำบุญตักบาตรในวันขึ้นปีใหม่ของจังหวัดจันทบุรีในทุกๆปี เทศบาลเมืองจันทบุรีจะเป็นเจ้าภาพในการจัดเตรียมสถานที่ และนิมนต์พระภิกษุสงฆ์มาออกรับบิณฑบาตจากพุทธศาสนิกชน เพื่อให้ประชาชนได้ทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ปล่อยนกปล่อยปลา เพื่อความเป็นสิริมงคลต่อตนเองและครอบครัวในวันแรกของปี ซึ่งทุกคนยังยึดถือในวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันแห่งการเริ่มต้นชีวิตใหม่ที่ดีขึ้น โดยการอวยพรปีใหม่ซึ่งกันและกันตามธรรมเนียมประเพณีของไทยอีกด้วยค่ะ